ฉันจะซื้อต้นหอมก่อน ฉันจะเอา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ฉันมาก่อนนะ
ใจเย็นๆนะ ต้นหอมโลละ10 บาท
ต้นและใบขายแยกไหมครับ
ไม่เคยขายแบบนี้นะ
เอางี้ไหม ต้นโลละ3 บาท ใบโลละ7 บาท ถ้าคุณขาย ฉันสั่งอย่างละ50 โลนะ
ได้เลยไอ้หนู
ต้น150ใบ350ทั้งหมด500 บาทครับ
ได้เลยได้เลย
ลุงขายต้นหอมทั้งหมด100 โล ได้แค่500 บาทเองเหรอ
เอ๊ะ
ใช่ โลละ10มันควรจะเป็น1,000 บาท
แต่คนนั้นก็พูดถูกนะ
คุณมาหลอกลุงเปล่า อย่ามาใส่ร้ายนะ ถึงเวลานักสืบแล้ว จุดที่สำคัญในนี้คือ ต้นโลละ3 บาท ใบโลละ7 บาท ต้นและใบทั้งหมดก็2 โลแล้ว แต่ทั้งหมดแค่10 บาท มันทำให้ราคาลดลงตรรกะที่ถูกต้อง ควรเป็นต้นครึ่งโล3 บาท ใบครึ่งโล7 บาท ทำไมเป็นคนแบบนี้ คนแก่ก็หลอก เดี๋ยวเจอกันแน่ คิดเลขให้ถูกก่อนเถอะ อ๋อ ไม่ได้ว่าพวกเธอนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ